ขบวน 234 นะครับจากสุรินทร์นะฮะปลายทางกรุงเทพ วันนี้นะครับก็ทำขบวน 234 นะฮะส่งเวรที่นครราชสีมา ขบวนรถก็ วิ่งดีนะฮะหมายเลข 4404 นะฮะหัวรถจักรอัลสตอม ก็ แรงดีนะฮะตามเวลานะครับ พ่วงด้วยรถบชสทั้งหมด 6 คันนะครับ วันนี้ออกจากนครราชสีมานะครับก็ตามเวลานะฮะ เป็นเครื่องยนต์ MTU นะครับหัวรถจักรคันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ MTU นะฮะ เป็นเครื่องยนต์ใหม่ซึ่งเปลี่ยนจากเครื่องยนต์พลาสติกนะฮะ คือเปลี่ยนเครื่องใหม่แต่ว่า ตัวรถเนี่ยเป็นตัวรถเดิมๆนะฮะ จุดเปลี่ยนเวรนะฮะที่นครราชสีมาเนี่ยพอเขารอพนักงานรถจักรที่ขึ้นทำขบวนใหม่ นะครับ ก็จะมีการทดสอบเบรกนะฮะหรือว่า test ห้ามล้อนะฮะ test เบรก หลังจากที่เคลื่อนตัวออก จากสถานีที่เปลี่ยนเวรนะฮะ ที่ความเร็ว 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับพคลจะทำการ test เบรกนะฮะ เพื่อทดสอบประสิทธิภาพห้ามล้อว่าห้ามล้อทำงานได้ปกติดีไหมนะฮะ แล้วก็จะไป test เบรกอีกครั้งหนึ่งที่ <coughs> ความเร็วสูงสุดนะฮะก็คือ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลังจากนั้นก็จะทำขบวนปกติ นะครับ ไปแล้วนะฮะขบวน 234 ออกจากนครราชสีมา นะสำหรับวันนี้ก็ สถานีโคราชนะฮะ บรรยากาศก็ ลมเย็นๆนะฮะมีแดดอ่อนๆนะฮะ มีขบวนรถ 518 นะฮะจอดรออยู่ รอเวลาออกนะฮะดับเครื่องพักรถจักร พี่ม่อนนะฮะ แล้วก็ ทางนู้นก็เป็นขบวน 431 นะฮะ รับเชื้อเพลิงแล้วก็รอลงเทียบนะครับ เช้านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชม